สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับ ภารกิจที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด และ สามร้อยสี่สิบสอง นั่นเอง หลังจากที่รอกันมาเนิ่นนาน มากัน สิบ ภารกิจจุกๆ นะครับผม เดี๋ยวเราไป สามสี่หนึ่ง ก่อนนะครับ ภารกิจที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ทำรูปปั้นศัตรูเจอกาเซียส Uprising นะครับ skin น้ำแข็งนั่นเอง เจ้าชายและเจ้าหญิงต่อน้ำแข็ง จะมาเป็นกำลังเสริม control unit ได้ทุกรูปแบบ อยากเอาน้ำแข็ง vs ไฟจังเลย แต่ไม่เป็นไรเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ก่อนนะครับ เราน่าจะจุกได้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าไปโดนเขายิงธนูใส่หรือโจมตีใส่ให้มันหนืดก็พอ เราได้ซอสหวานมาแล้วนะครับ เราก็จะเก็บแร่ตรงนี้เป็น stick war เก็บแร่ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปบังคับซอสหวาดไปจู้กันเดี๋ยวครับ เขาเปิดมาเป็น Spearton อีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะครั้งไหนก็ ชอบเปิดเป็น Spearton เหลือเกิน หวดหน้าไปก่อนหนึ่งที เราจะโดนตีหนืดนิดนึงครับ โดนตีหนืดอีกนิดนึง นิดนึงนะไม่มาก โอเค เก็บไปได้หนึ่งก่อน แล้วเราก็ตีเจ้าคนเก็บแร่คนนี้ เอาจริงๆภารกิจทำลายรูปปั้นแบบนี้ไม่ยากนะครับ ขอแค่จูเขาได้ เราก็ได้เปรียบละ เนี่ยประมาณเนี้ยพอแล้วครับ พี่อาร์มควรเป็นอะไร ออกเป็นอะไร นักธนูไหม ก็ดีนะ พี่อาร์มว่าก็ใช้ได้นะครับ นักธนูก็ไม่เลว หวดหน้าไปก่อน หวดตัวไหนได้ก็หวด เราควรเริ่มสร้างนักธนูได้หรือยังครับ ไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง เฮ้ย โอ้ มันต้องสร้างแล้วสิ เอ๊ะหรือเอาเป็นจอมเวทดี จอมเวทก็จบง่ายนะครับ อืม นักธนูแหละ คนเก็บแร่เข้ามากันเรื่อยๆครับ โชว์ไปก่อนหนึ่งที ถ้าคนเก็บแร่เขาน้อยๆเนี่ยเขาก็จะไม่สร้าง unit โจมตีมานะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะครับ คนเก็บแร่ต้องน่าจะจำถ้าจำไม่ผิดต้องเกินห้าคนนะครับเขาถึงจะสร้าง unit โจมตีมา นั่นก็เป็น trick ให้เราสามารถที่จะจูกแล้วก็โจมตีเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ โชว์หายไปก่อนหนึ่ง ขึ้นมาแบบนี้สลับไปข้างล่าง สลับบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่างครับ ไม่ต้องใจร้อน ค่อยๆจุกไปโจ๊ะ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 โอ้โห โอ้โห ใจร้อน ใจเย็นใจร้อน อื้อหือหาย โอเคครับ เขาจะบุกมาหาเราไหมครับ ไม่บุกครับผม กลับบ้านไปซะ ถ้าไม่บุกอ่ะ โอ้ไม่กลับด้วยครับ ใจเด็ดมากครับ เออ มันต้องกลับอย่างนั้น นายจะมาใจเด็ดไม่ได้เพื่อน เราก็วนเวียนกับเขาอยู่แถวนี้แหละนะครับ สั่งโจมตี เดี๋ยวมันก็กลับบ้านครับ ไม่ได้เก็บแร่หรอก เราไม่ให้เก็บแร่อะไรทั้งนั้น นั่นแหละ กลับละ โชะ โชะโอเค เอาเราก็ตายเหมือนกันไม่เป็นไร เดี๋ยวก็สร้างมาใหม่ครับซอสวัด แม่เขาเก็บแร่เราจะเก็บคนเดียว นายก็มีทหารกันอยู่แค่นี้แหละสี่คนก็พอ ในขณะที่เราสร้างได้เบิ่มๆครับ หวดหลังมันไปหนึ่งที โอเคไม่ตายครับ โชะ โชะโอเคสองเยี่ยม ดูนักธนูกันสักเล็กน้อย มันยิงเราไม่โดนหรอกครับ Castle Archer ของเขา เขาออกมาแล้วครับ เขาออกมาเราก็สั่งโจมตีครับ คราวนี้เดี๋ยวเอา Spearton บ้าง โอ้ยอุ้ยโอ้โห Spearton อะไรครับ อือหือสองทีเน้นๆ อ่ะ จบเกมได้ไหมครับ พี่ยามว่าน่าจะจบได้ เดี๋ยวเราก็ยืนล่อนักธนูเขาแบบนี้ ไม่มีปัญหาครับการหลบนักธนูนี่สบายๆนักธนูเราก็ยิงไปครับทีละสามทีละสามครับ เบาเหลือเกินครับ ไม่เหมือนใน Stickman War Infinity Battle นะอันนั้นยิงทีละสิบเจ็ดธนูหรือขีปนาวุธ ยิงแรงเกิน มาแล้วครับเจ้าชายและเจ้าหญิงก่อไม้ ซึ่งแน่นอนว่า อุ้ยโดนอะไรเข้าไปครับโดนเจ้าหญิงก่อไม้เอาธนูยิงเหรอ อุ้ย ทีเดียวตายเลยเดี๋ยวลองจุกดูก่อนเออนั่นแหละมันมีเจ้าหญิงก่อไม้แค่คนเดียวเองนะครับ เราน่าจะหลบได้แบบสบายๆไม่ใช่ก่อไม้ เจ้าหญิงก่อน้ำแข็งครับ นั่นแหละพี่ยามหลบสบายๆอยู่ละโอ้โหแต่เราเจาะเราเจาะเจ้าชายก่อน้ำแข็งไม่เข้าครับเจาะไม่เข้าใช่ไหมเอา spear ต้นดันครับโอ้โหพี่ก็ตีแรงไปไงโอ้โห ดันอะไรครับดันอะไรครับ อย่างน้อยเอานักธนูเขาให้ตายหมดก่อนโอเค เออแล้วเราก็ spear ต้นออกมาถอยนิดนึงครับแต่คนเก็บแร่ตายหมดนะถ้าคนเก็บแร่ตายหมดก็คือโอเคครับทำไมเราไม่เอามาเป็นจอมเวทครับไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆเราเข้าละคราวนี้เราจะจบเกมครับ มันต้องต้องล่อแบบนี้ต้องล่อให้มันเข้าเข้าออกให้มันโดนยิงหลังอะ โอ้โหหลังอะไร เจ้าหญิงเกาะไม้ก็อึดเหลือเกินเฮ้ยเจ้าหญิงเกาะน้ำแข็งก็อึดเหลือเกินนะครับจังหวะที่เขาวิ่งกลับหลังอะเขาไม่กางโล่ไงเขาก็จะโดนทีละยี่สิบนะครับก็จะเจ็บอยู่ ส่วนเจ้าหญิงเกาะน้ำแข็งก็พยายามยิงเรา เราก็ เราก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับวิ่งถอยหลังอะเอาโล่ปาเนี่ย ชึกแปดแล้วโอ้โหไม่ลดแทบไม่ลดถอยครับถอยด่วนๆครับเขาเหลือแค่สองคนเนี่ยถ้าเป็นจอมเวทมาก็จบไปแล้วนะครับคือต่อให้เขาจะอึดแค่ไหน เราค่อยๆยิงเขาเดี๋ยวเขาก็ตายครับไม่สามารถที่จะทนเราได้แน่นอน เอาหอกโยนเข้าไปแปดร้อย damage ก็น่าจะเจ็บอยู่นั่นนะ โยนเลยชึกร้อยยี่สิบแทบไม่เป็นไร เอาเอาโล่แต่ถ้าเกิดเราเอาโล่กัน เจ้าหญิงก่อนน้ำแข็งนี้มันยิงเราแค่สิบเก้าเองนะ โอเคครับจบครับผม เออกว่าจะจบจริงๆเอาจอมเวทมานี้สามารถที่จะน่าจะชนะง่ายกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราเล่นแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น จบเก้านาทีสี่สิบเอ็ดวิ ถ้าเป็นจอมเวทจบเร็วนะเออน่าจะจบเร็วนะครับสามสี่หนึ่งผ่านต่อไปสามสี่สองอะไรที่สามร้อยสี่สิบสองครับอยู่รอดจนถึงพระอาทิตย์ตกเล่นเป็น Woodland mini unit นะครับเจอกับ United Thief ก่อคนป่าเล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันทีลดราคาสร้างเพิ่ม population และก็เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มบ่อทองครับโอเคผมอยู่รอดจนถึงพระอาทิตย์ตกดินเราเอาเป็นคนเก็บแร่มาก่อนไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเพื่อสร้างเพิ่มได้อีกสองนี่นะโอเคฝั่งเขาจะมาเป็นไรซอสบาทครับเราสู้ยังไงดีเนี่ย ไม่รู้จะสู้ยังไงนะครับเฮ้ยพี่อาร์มรู้ละเราน่าจะสามารถเอาพวกซอสบาทไปจุกได้นะครับ เราเล่นสไตล์ซูเปอร์จุกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาร์มลองดูมานี่มานี่มาหาเรานี่เออนั่นแหละ เออนั่นแหละตายไป แล้วเขาก็จะอ่านี่ไงเขามาเป็นนักธนูละ เราเร็วเออใช่เราวิ่งเร็วโอ้โหแต่การตีเนี่ยเรียกได้ว่าเบาเบาหวิว เบาหวิวมากอือหือแต่อย่างอย่างดีคือมันวิ่งเร็วเนาะโอเคกลับบ้านดีกว่าครับจะวิ่งลงวิ่งเร็วอะไรครับ แล้วธนูมันยิงเรายากด้วยโอเค รอให้โดนยิงข้างหลังครับไม่มีใครสนใจเราเลยครับ ไม่มีใครมาตีเราเลย เฮ้ยสนใจเราหน่อยบ้านจะแตกเนี่ย โอ้โหมากันเพียบครับมากันเบิ่มเบิ่ม ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ตาย เราน่าจะจุกได้ไม่น่าจะเราจุกได้อยู่แล้ว เล่นแบบนี้ก็ได้เพราะเราตัวเราไวนะครับมันยิงเราไม่โดนเลยเดี๋ยวพวกนี้ก็ตาย ตายไป มากันอีกแล้วทำไมมากันเยอะจัง โอเคตายไป โอ้ จอมเวทเหรอ เฮ้ยถ้าอย่างนี้เราจะแพ้นะเนี่ยดูมินเนี่ยนมันตัวใหญ่กว่าเราอีก ของเราเป็นมินินะครับต้องสู้ยังไงเนี่ยภารกิจเนี้ย นึกไม่ออกเหมือนกัน เออตายไปก่อนโอเคยักษ์ก็มาครับ คิดก่อนนะเอานักนูไหม เอาเป็นคนเก็บแร่สองคนนักดาบหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นนักนูมาก่อนโอเค ลองดูครับลองดูวิธีนี้ดูโอเคยัดหน้าเข้าไป วันนี้มันจะตายไหมเนี่ย นักนูเข้ามาแล้วมาหาเราเนี่ยมาหาเรานี่ อือหือมาหาใครครับอืมเอาแล้วสู้ยังไงเนี่ยโชว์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 โอเค คนเก็บแร่เราก็ตายตายกันไป เราอย่าให้คนเก็บแร่เราตายครับ เราต้องพยายามยิงนักธนูเขา โอ้โหจะยิงได้ไหมเนี่ยสเปียร์ตอนก็มาครับพี่ยามก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องสู้ยังไงเดี๋ยวอัพมาสู้แล้วกันนะครับผม อาจจะต้องเอาแร่ให้ไวกว่านี้หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นพี่อาร์มเอาเอาแร่ให้ไวขึ้นเอานักธนูให้แรงขึ้น อัปเกรดรูปปั้น โล่สเปียร์ตอน พี่อาร์มว่าแค่นี้พอละมาลองดูครับโล่สเปียร์ตอนมาก่อนเราก็จะเก็บแร่ได้ไวขึ้นนะครับ เรามี block damage ไม่ต้องกลัว มาหาเรา มาหาเรานี่ ไม่มาหาอีกเออบอกให้มาหาก็มาหาสิอีอะไรกันเนี่ยไม่เชื่อฟังเราเลยโอเคครับผม จบไปหนึ่งโอเคทีนี้นักธนูติดตัวนักธนูให้ได้ทุกอย่างจะจบเราอาจจะต้องเอาสเปียร์ตอนมาเพิ่มมาสำรองเจ้าคนนี้เผื่อเจ้าคนนี้ตายนะครับโอเคไม่น่ารอดครับอืมมี block damage ครับมันดีแบบนี้แล้วเราก็ยิงแรงขึ้นด้วยนะสำหรับเจ้าสเปียอาร์ชิดอน unit mini ของเรานะครับ มาละสเปียร์ตอนตัวใหม่ของเรามาแทนตัวเก่าซึ่งเพิ่งโดนตีตายไปเมื่อกี้นี้ เออนั่นแหละ block damage กันเข้าไปครับ เยี่ยมครับโอ้โหล้มหายตายจากกันเป็นกันเป็นสายฝนทีนี้นักนู เรามี block damage การ block damage นี้ก็โคตรโกงเลยนะ block damage ดมง damage อะไรไม่สนแล้วครับตอนนี้ติดตัวเขาละ ทีนี้เอาคนเก็บแร่มาเพิ่มโอเคคราวนี้เป็นอะไรถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นซอสวาดนะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยเออนี่ไงมาเป็นซอสวาดซอสวาดและจอมเวทนะครับ ซึ่งพี่อาร์ว่าเราน่าจะสามารถต้านต้านทาน unit เขาได้แล้วล่ะเพราะว่านักธนูสามสิบเก้าแล้วนะครับไม่ใช่นักธนูสามสิบเก้าเดี๋ยว population สามสิบเก้าแล้วนะครับ จอมเวทตายสักทีดิ ไม่ตายสักเออตายแล้วครับเอาแล้วเราปาหอกไปทำไมครับ เราก็สร้าง unit มาเพิ่มเสริมเสริมเติมเติมยิงหน้ากันเข้าไปครับ โอ้โห โดนจ่อหลังครับผม เรียกได้ว่าเจ็บแสบโชว์โอเคหาย คราวนี้เขามาเป็น Spearton สามเหรอ เดี๋ยวรอให้เขาตีเรา เขาตีเราก็เหมือนเขาเปิดโล่นั่นแหละนะ แล้วเขาก็จะตายอย่างรวดเร็ว มีอะไรมาอีกไหมซอสวาดครับ เราไปเอา unit เรามาเบิ่มๆก่อนดีกว่าครับ เสริมกำลังกันเบิ่มๆตั้งรับหน้าบ้านก็ได้ไม่กลัวละ เฮ้ยกลัวเขาหน่อยก็ดีครับ เขาจะมาตีคนเก็บแร่เรา เราก็ล้อมอยู่อย่างนี้แหละ นั่นแหละครับ โอเค หายอย่างไว นี่พออัพมามันก็ง่ายแบบเนี้ยนะ คราวนี้เป็นอะไรนะคานูเหรอ อาชิดอนเขาก็มาครับ แต่เราก็ โอ้เราสบายมากเลยอะตอนเนี้ย population จะร้อยเต็มร้อยแล้วเนี่ย โอ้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 โอเค มาครับ ถอย ถอย อุ้ย ตายไปสอง ไม่เป็นไรครับ ตายไปสองเราสร้างเพิ่มมาอีกหกครับ จุ๊บมันอยู่แถวนี้แหละครับ เออ จบแล้วมั้ง โอเค เขามาเป็นซอสวาดครับ คราวนี้มาเบิ่มเบิ่มเลยครับ นักธนูเราก็เบิ่มเหมือนกันไง เงินเราก็เยอะนะครับ โอ้โห มีความรู้สึกว่าเราต้องสร้าง Spearton มาเพิ่ม สร้างมาเพิ่มก่อนครับ สำรอง กันในตัวนั้นตาย เราจะได้มี Spearton มาแทงให้นะครับ เขาหมดหรือยังเนี่ย คราวนี้เป็นซุปเปอร์ยักษ์ครับ เอ่อ unit mini เจอกับซุปเปอร์ยักษ์เหรอ mini vs ซุปเปอร์ยักษ์มาเลย ไม่กลัว จะซุปเปอร์ยงซุปเปอร์ยักษ์อะไรครับ เราก็น่าจะสามารถยิงเขาได้แบบสบายๆ นั่นแหละ นั่นแหละครับผม เราปล่อยให้ Spearton ตัวนั้นมันตายไปก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะวิ่งเดินมาไล่เราเออ นั่นแหละ พอเขาเดินมาไล่เราปุ๊บเราก็แค่ถอยไง ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นอะไรครับ โอ้โห กระตุกมากครับ unit เก้าสิบสามเต็มร้อย ยิงทีนี้ซุปเปอร์ยักษ์แทบตาย น่าจะตายแล้วโอเค ตายครับผม จบเอ่อต้องอัพมาสู้เลยนะเนี่ยห้านาทีสิบเก้าวินาทีพออัพมามันก็ง่ายอย่างเงี้ยนะครับสาม สี่ สองผ่านไปประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อ สาม สี่ สาม และ สาม สี่ สี่ เนาะ อี พี นี้ก็เป็นยังไง unit mini vs ซุปเปอร์ยักษ์นี่เหรอ โอเคสำหรับวันนี้พี่อาร์มเซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังมีภารกิจให้เราเล่นอีกเบิ่มๆเลย เดี๋ยวพี่อาร์มค่อยๆทยอยทำไปเนาะเดี๋ยวครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม